กราบสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรอตต่อ Channel กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ บ่าวเหลิมกะมีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับพี่น้องครับ ตำข้าวโพด หอยแครงพี่น้องตำข้าวโพดหอยแครงครับ มาครับพี่ๆอยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศทุกผู้ทุกคนกันมา มากินตำนำบ่าวเหลิมพี่น้องมา แซ่บๆ ช่วง บ่ายกว่าๆเดี๋ยวบ่าวเหลิมลองชิมมันก่อน อืม อืม รสชาติ แซ่บพี่น้องนัว รสชาตินัวดี อืม บ่ต้องเว้าหลายจวดเลยครับทีนี้ อืม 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 สูตรหอยพี่น้อง แซ่บคือเก่า ลูกน้อง บ่ค่อยฮ้องปานใดมื้อนี้ บรรยากาศ บ่ายแก่ๆพี่น้อง อืม มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้เมนู ตำหอยแครง ใส่ข้าวโพด แซ่บหลายครับพี่น้องครับกะเช่นเดิมเช่นเคยครับบ่าวเหลิมกะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะครับ แต่ว่าก่อนนอกจากกันก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมและขอบคุณคนที่กำลังที่ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้กินบ่สุภาพบอกบ่ม่วนกินบ่เบิด กะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม